มาถึงก็นะคะ เกี่ยวนะคะ เกี่ยวแล้วก็นะคะ ทั้งฟันทั้งเกี่ยวไว้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เกี่ยวเสร็จก็นะคะ ขออนุญาตถือกล้องนะคะ ไม่ได้ดูนะคะ เวลาเกี่ยวนะคะ ก็พ่อควาญนะคะ ไปดูหญ้าฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เข้าสู่นะคะ ฤดูแล้งนะคะ หญ้าค่อนข้างหายากนะคะ ค่อนข้างหายาก หายากมากๆเลยนะคะ ก็จะต้องตามนะคะ ไปหาเกี่ยวแถวๆนะคะ คลองนะคะ ตามสายคลองนะคะ มีคลองตรงไหนนะคะ ก็จะมีนะคะ ควาญช้างอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็นะคะหญ้า เกี่ยวไว้แล้วก็กองกองกันไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ได้หญ้ายังไม่ได้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะมีนะคะหญ้านะคะใบอ่อนฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่ควาญจะพาไปดูนะคะ นี่ก็มานะคะ อีกฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำนิดนึงนะคะ น้ำเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ พอเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะ ก็นะคะพ่อควาญก็นะคะ ไปฟันหญ้าตรงนู้นนะคะ แม่ควาญขออนุญาตเกี่ยวหญ้านะคะใบอ่อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็นะคะมีไม่เยอะนะคะ เกี่ยว นะคะน่าจะยังไม่เต็มรถนะคะก็เข้ามาแล้วสามารถนะคะเข้ามากดติดตามนะคะให้กำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะเพื่อนะคะเป็นนะคะกำลังใจให้แม่ควานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะให้กำลังใจช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะขออนุญาตนะคะ วางกล้องนะคะเพราะว่าแม่ควานไม่ได้เอานะคะที่ตั้งกล้องมานะคะยังไงก็นะคะเข้ามานี่ค่ะหญ้านะคะหญ้าใบอ่อนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะก็มีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะนะคะถ้ายังไงก็ เข้ามาให้กำลังใจแม่ควานได้นะคะพ่อควานอยู่ตรงนู้นนะคะพ่อควาน เกี่ยวหญ้านะคะอีกนะคะน่าจะได้สักนะคะหอบหนึ่งอีกนะคะถ้ายังไงก็นะคะจะช่วยกัน หมดเลยไหม อันนี้ทิ่มขา ตอนมาตอนแรกๆไม่ทิ่มขานี่มาทิ่มขาอีกแล้ว
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you,
แล้วนะคะกลับแล้ว
boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day.
อืม
I'm smiling, it's love to time. Yes, the hearts can lie. And it feels so right. It's like your love has come to me. Follow your heart, dancing in your heart. I can see it dancing in your eyes. No way to deny what I feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry if tomorrow, for now. You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
โอ้ดีใจดีใจโอ้ย ดีใจดีใจ เห็น
สงสัยลืมมันว่า ตาไปเกี่ยวหญ้าครับเออปกติตาจะไปเกี่ยว
ลืมใช่ไหม หรือกลัวตาเหรอ ถ้าตาวิ่งรับไหม
ไม่
เหรอ อย่าไล่กัด กัดเขาเด้อ
แอน มาดูช้างเขาจะดีใจ ยายจะพูดอย่างนี้
อืม
หาลง เลย
เบรก
อืม
เบรกลากขาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มองไม่เห็น ย้อนแสง เอาโอ้ยดีใจอะไรขนาดนั้น
กวาดได้นี่ กวาด เอาหน้าไป โอ้ยาดี
ผ่านด่านคุณยายก่อน <laughs> คุณยายน่ารักจ้ะ คุณยาย
ยายลง
ดึงแล้วคุณยายดึง ยายดึงเลย
เอาข้างบนแหม
<laughs> เลือก ยาอีกโอ้ จะไปทางคัน <laughs> โอ้ยคุณยาย
เอาข้างบน
โอ้ยหนอโอ้ยหนอคุณยายไม่เอา <laughs> เลือกเดี๋ยวกลับมาให้เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวเอามาให้อีกคุณยาย คุณยายกินหญ้าข้างล่างนั่นแหละพอดีหญ้าข้างบนยายไม่ชอบกินเนาะ ดึงเองเลือกเองดึงเองเลือกเอง
เร็วเร็ว เอาลง ออก
นี่ก็นะคะเป็นนะคะชีวิตนะคะกิจวัตรประจำวันนะคะของพ่อควานนะคะ กลับมาจากเกี่ยวหญ้าก็นะคะได้นะคะ หญ้าตรงนี้นะคะที่ไปเกี่ยวมาให้นะคะช้างได้ทานนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะก็นะคะไปเกี่ยวเช้าเย็นนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สำหรับนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใหญ่ใจบุญนะคะที่ท่านเมตตานะคะมอบคะแนนมาให้ก็นะคะตรงนี้ก็ได้เป็นค่าน้ำมันรถนะคะไปเกี่ยวหญ้านะคะเช้าเย็นนะคะไปสลับสับเปลี่ยนอาหารให้เขาได้ทานนะคะ ก็นะคะกลับมาจากเกี่ยวหญ้าช่วงเย็นๆนะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า โอ้โหเอาหมดเลยเหรอคุณเอาไว้ให้คุณยายด้วยหนู คุณยายด้วยนะคะ ก็นะคะขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะจากคุณพ่อคุณแม่นะคะคะแนนทุกคะแนนมีความหมายนะคะสำหรับครอบครัวนะคะชาวช้างนะคะขอบคุณที่เมตตานะคะวันนี้ก็นะคะไปเกี่ยวนะคะ
มาเนี่ย
แถวๆนะคะซอยนะคะเลย นะคะเขาชีจันไปนิดนึงนะคะ นี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ
คุณยายอะไรดำ
เอาพี่ดำ เหรอ
เอาปุ๋ย
ดูพี่ดำ
เสร็จ
<laughs> จะวิ่งเข้าไปหานะคะน้องปุ๋ยนะคะ
มาถ่ายให้ด้วยเด้อไปดูไปตามด้วยเอามา
ดูพี่ดำนะคะย้อนแสงอะเธอเดี๋ยวแป๊บนึงให้เรายืน อ่ะ ไปดูเจ้าดำนะคะชอบนะคะตามนะคะเจ้าดำนะคะจะมาเรียกช้างนะคะผ่านด่านคุณยายนะคะ คุณยายก็นะคะเลือกหญ้านะคะ ก็จะเอาหญ้าไว้ให้เขานะคะอยู่มีอีกที่บ้านนะคะเป็นหญ้าที่คัดพิเศษเลยนะคะสำหรับยายๆ นะคะอันนี้ก็มีหญ้านะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จากนะคะ ที่มอบคะแนนมาให้นะคะ มอบคะแนนมาให้นะคะครอบครัวนะคะช่องช้างเล็กๆนะคะช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะอันนี้คุณยายนะคะคุณยายสมใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มอบคะแนนมาให้นะคะ ขอบคุณที่ท่านเมตตานะคะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคะแนนทุกคะแนนมีความหมายนะคะคุณพ่อคุณเมตตา ขอบคุณที่เมตตานะคะบรรยากาศนะคะยามเย็นๆนะคะก็กลับมาจากไปเกี่ยวหญ้ากลับมาแล้วนะคะคุณยายสมใจนี่ก็น้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ย นี่ก็ขวัญเมืองนะคะขวัญเมือง ก็ได้ทานนะคะ หญ้านะคะหญ้าจากนะคะ คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่นะคะมอบคะแนนมาให้นะคะก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวนะคะจะพา นะคะไปนะคะดูนะคะน้อง นะคะ เสกสรรกับคุณแม่นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ ถัดมาจากตรงนี้ก็ น้องเสือดำนะคะจะมาเลี้ยงช้างนะคะ ตามติด ชอชอน้องชอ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 กับคุณแม่เมย์นะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ หลังสวนนะคะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะยามเย็นๆก็นะคะ เอาความน่ารักนะคะของนะคะ หนูน้อยสอสอนะคะคุณแม่เมย์นะคะเราคุณยายนะคะทางน้องปุ๋ยนะคะคุณยายสมใจนะคะคุณยายขวัญเมืองนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะที่กลับมาจากเกี่ยวหญ้าแล้วนะคะ ก็แม่ควานก็จะนะคะ เอาหญ้ามาให้ช้างนะคะช่วงเย็นๆแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีนะคะต้นสับปะรดให้อีกนะคะให้เขาได้ทานช้างได้ทานได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะให้กำลังใจนะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องช้างเล็ก ๆ ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันหลังจะลงคลิปมาให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูใหม่อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็จะขอจบการนะคะลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีนะคะ โชคดีทุกท่านทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ